ครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ วิชาการเรียน EdrawMind การประยุกต์ใช้แอปพลิเคชัน ที่ทำแผนที่ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการประยุกต์ใช้สำหรับ นักเรียนนักศึกษานะครับ โดยเริ่มต้นจาก นักศึกษาชั้นมัธยมปลายก่อนนะครับ เป็นการยกตัวอย่างว่าเราจะนำ EdrawMind ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันทางด้านจัดการความคิด มาใช้กับการเตรียมตัวสอบ ได้อย่างไรหรือการเรียนนะครับ นี่คือตัวอย่าง ideas ที่จะใช้ โดยที่จะให้มุมมองนะครับว่าประยุกต์ใช้แบบไหนขั้นตอนไหนอย่างไรนะครับ ในการใช้แอปพลิเคชัน EdrawMind เรามีโครงสร้างของแผนที่หลากหลายมากนะครับ หลากหลายรูปแบบ ที่ นักเรียนทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเลยในการเตรียมตัวสอบ ยกตัวอย่างเช่นถ้าพูดถึงยุคสมัย ของ ประวัติศาสตร์ ก็สามารถจะใช้ไทม์ไลน์ไหมครับ ประเทศไทย มียุคสมัยไหนบ้างไล่มา ครับ ไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ของโลก เริ่มจากสมัยไหนนะครับสุโขทัยสมมติพูดถึงไทยนะครับสุโขทัยสิ้นสุดลงช่วงไหน แล้วอยุธยา ถ้ามันไม่ได้ต่อช่วงเวลากันแบบนี้จะมีการเหลื่อมก็ยังสามารถที่จะเหลื่อมเวลาได้อีกนะครับ นี่ครับ สามารถที่จะเหลื่อมเวลาได้ว่าช่วงเวลาไหน พุทธศตวรรษอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ทีนี้ในการใช้งาน เราลองมาดูภาพการใช้งานจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวิชาสังคมม สี่ ห้า หก ในการเรียนทั้ง สามชั้นปีเนี่ยนะครับ เรา จะใช้เป็นเนื้อหาข้อสอบที่จะสอบเรียนต่อ นักเรียนทุกคนก็จะเห็นภาพรวมว่าเนื้อหาทั้งหมดที่จะอ่าน มีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมตัว นะครับ มีทั้งหมดแปดหัวข้อใหญ่ๆครับในการทำภาพ EdrawMind แบบนี้ออกมา เป็นการประยุกต์ใช้ที่หนึ่งของ EdrawMind ก็คือใช้เป็นแผนที่ควบคุม ควบคุมการเตรียมตัวสอบครับ แผนที่ควบคุมการเตรียมตัวสอบ ถ้าสมมติว่า เราจะเตรียมตัวสอบมีอยู่แปดหัวข้อนะครับ ที่จะเตรียมเตรียมตัวสอบแปดหัวข้อแบบนี้ เราจะวางแผน อย่างไรกับแต่ละหัวข้อ แล้วในแต่ละหัวข้อนั้น แต่ละวิชาย่อยนี้นะครับ มีหัวข้อใดที่เรายังไม่มั่นใจ ยกตัวอย่างเช่น ความหมายศาสนาอันนี้ทุกคนก็จะรู้จักเบื้องต้นอยู่แล้วว่ามีอะไร แต่สำหรับสี่ศาสนาย่อย บางคนก็บอกว่ามั่นใจแล้วศาสนาพุทธคำว่ามั่นใจแล้วก็ใส่ดอกจัน ในการใช้ระดับแรกนี้คือการใช้ควบคุมการการเตรียมตัวสอบยังไม่ได้ถึงขั้นลงไปติวนะครับ ติวตัวเองติวกับเพื่อนติวที่โรงเรียนยังยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ใช้ควบคุมทั้งหมด ศาสนาคริสต์ครึ่ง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 ก็ใส่สีส้มนะครับ ศาสนาที่ไม่มั่นใจในหมายถึงตั้งแต่อ่านนักเรียนมาไม่ไม่ชัวร์นะครับ ท่านก็ใส่เข้าไปเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ อิสลามอันนี้ได้แล้วผ่านแล้ว เอาเฉพาะเรื่องศาสนาครับแล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ในการใช้งานแผนที่ทั้งหมดนี้นะครับ เครื่องมือเหล่านี้ละมันจะช่วยให้เราเห็นภาพใหญ่ บางท่านก็บอกว่า ถ้าทำแบบนี้มันก็เป็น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 ภาพรวม แต่มันยังไม่สามารถใช้การวางแผนได้ ถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนภาพทั้งหมดนี้ ให้เป็นเหมือนเส้นเวลาว่าจะเตรียมตัวอย่างไร โดยที่หลักการก่อนนะครับ จะเตรียมวิชาตามลำดับ อ่านไปตามลำดับ สมมติว่าจะอ่านตามลำดับนะครับ แต่มันสลับได้นะครับ ท่านก็คลิกตรงหัวข้อตรงกลาง แล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างให้เป็น เนื่องจากมันยาว แนะนำให้เป็น right turn time right turn time จะเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่ามีเวลาเตรียมตัวสอบ สิบ เดือนครับ แต่จริงๆ อยากให้อยากให้มองทั้ง สาม ปีก็คือเตรียมตั้งแต่ม สี่ ครับ ผม ผมคิดว่าในหลาย ๆ วิชามันอ่านล่วงหน้าได้ครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงชั้นนั้นก่อนนะครับหมายถึงหมายถึงเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่เคยทำนะครับ อยู่ม สาม ก็อ่านหนังสือม สี่ อยู่ม สี่ อ่านหนังสือม สี่ ห้า หก ให้จบเลยครับ ไม่ไม่ได้เป็นการยากนะครับ พอทำเป็น right turn time แบบนี้ครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้จะอยู่เดือนไหนครับ อาจจะใส่ boundary แบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อให้เห็นกรอบเดือนนะครับ ตัวนี้จะได้รู้ว่าเดือนไหน ศาสนาจะอ่านเดือนไหน ซึ่งเขาก็จะเลือกกรอบสีให้สอดคล้องเห็นไหมครับ น่าสนใจสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ พอทำ ผังการสอบแบบนี้เห็นชัดเห็นชัดมากว่า แต่ละเดือนจะ เริ่มต้นอย่างไร พอฟังเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าท่านไม่ใช่นักเรียนนะครับแต่ท่านเป็น คุณครูผมคิดว่า แผนที่แบบนี้ ควรจะได้ทำแจกนักเรียนนะครับที่โรงเรียนให้เห็นภาพรวมครับ ช่วยช่วยเอื้อการเรียนแต่ไม่ใช่ว่าไปช่วยนักเรียนนะครับช่วยเอื้อผมใช้คำว่าเอื้อ เพราะครูทำหน้าที่เป็นกระบวนกรกระบวนกรครับเป็นฟาให้กับนักเรียน ให้เขาได้ใช้ศักยภาพสูงสุดของนักเรียนนั่นเอง ครับ พอเราทำอย่างนี้เรียบร้อย ก็จะมีคำถามต่อว่าเห็นภาพรวมแล้วแล้วยังไงต่อพอยังไงต่อนะครับ ความน่าสนใจมันก็อยู่ตรงนี้ครับก็คือ ถ้า แต่ละวิชาถ้าเราจะลงรายละเอียด เราก็ควรจะไปเปิดแผนที่แผ่นใหม่ยกตัวอย่างเช่นวิชาภูมิศาสตร์ กด คอนโทรล ซี นะครับหรือว่า Copy นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเริ่มต้น แผนที่แผ่นใหม่ ครับ ครับวิชาภูมิศาสตร์เห็นไหมครับ วิชาภูมิศาสตร์ ตรงวิชาภูมิศาสตร์เราก็เปลี่ยนให้เป็นผังแมปแบบนี้ วิชาภูมิศาสตร์ที่เราต้องเตรียมตัวก็มีอยู่สี่หัวข้อหลัก เมื่อสักครู่เรามาจากนี้นะครับ เรามาจาก แผนที่ภาพรวม ในการควบคุม การเตรียมตัวสอบว่าตัวไหนจะเตรียมเดือนไหนอย่างตัวนี้ผม เตรียมเดือน มิถุนายนผมเอาเวลาปัจจุบันนะครับ ฝึกใช้ภาษาอังกฤษสลับนะครับจะได้ เตรียมภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ จูน จูนก็จะเตรียม เรื่องภูมิศาสตร์นะครับ ศาสนาก็เริ่มจูนไปด้วยเลย ส่วนกฎหมายนี้เก็บไว้จูไล อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ซึ่งเรื่องเวลาก็แล้วแต่นักศึกษาหรือความพร้อมเพราะมันไม่ได้มีวิชาเดียวแผนที่แบบนี้จะมีวิชาอื่นด้วยซ้อนๆเมื่อรวมทุกวิชาที่ต้องสอบแบบนี้จะเห็นภาพชีวิตที่ต้องมีเวลาจำกัดครับ สมองสมองต้องการเห็นภาพเห็นเห็นสิ่งที่เป็นภาพจับต้องได้ ครับไม่ได้คิดในอากาศนั่นเองครับลงมาไว้ในกระดาษ ทำเสร็จก็สีสวยๆแบบนี้ปริ้น แจกนักเรียนหรือตัวนักเรียนปริ้นแจกเพื่อนหรือ ผู้ปกครองช่วยแต่งห้องให้เป็น ให้เป็นคอกพิทห้องห้องควบคุมการบินเพื่อบินไปสู่การสอบของนักเรียนครับติดฝาห้องไว้เลย เมื่อทำสำเร็จนะครับ เช่นภูมิศาสตร์อ่านจบแล้ว มันมีเครื่องมือตรงนี้ให้ครับ ถ้าอ่านจบก็ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ภูมิศาสตร์จบอ่านจบก็มาใส่เครื่องครับ ตัวนี้อ่านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ใส่ได้ เรามาต่อตรงนี้กันนิดหนึ่งครับ ตรงภูมิศาสตร์ตัวนี้คือแผนที่ที่จะลงรายละเอียดครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่างการลงรายละเอียดนะครับ อย่างเช่น หัวข้อเรื่องศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาพุทธ เปิดแผนที่แผ่นใหม่แล้วก็กด คอนโทรล วี นะครับ มันจะแพสแล้วเขาจะถามว่าต้องการเอาหัวข้อที่เรา Copy มามาสร้างแผนที่ใหม่หรือไม่ ให้ตอบ yes ครับ นี่ครับ ศาสนาพุทธอ๋อโทษผมผมขออภัยนะครับ ศาสนาเฉยๆ ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ตรงนี้ต้องใช้คำว่าศาสนา หัวข้อหลักคือศาสนา ซึ่งในส่วนของศาสนานี่คือเรื่องราวที่จะศึกษาหัวข้อศาสนา แล้วก็ลงในรายละเอียดของแต่ละศาสนานะครับ เมื่อเห็นภาพรวมแบบนี้ แล้วก็เห็นการแยกย่อยลงไป แต่สำหรับท่านที่ต้องการจะใช้นอกจากควบคุมแล้วนะครับ ต้องการจะใช้เพื่อการเรียนรู้แล้วก็การลงไปสู่การติวโดยเฉพาะ อย่างเช่นเรื่องศาสนาพุทธ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในส่วนของศาสนาพุทธ จะมีสาระย่อยที่ต้องลงไปเรียนรู้ เช่นนิกายในศาสนาพุทธมีอะไร ก็สามารถจะกดแท็บตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าถ้าจะใช้ต่อตรงนี้นะครับ กดแท็บเขาจะได้ลูกออกมา มีนิกายอะไรบ้างอยู่ในนี้ หลักธรรมมีอะไรบ้าง อิทธิบาทสี่ พรหมวิหารสี่ต่างๆ ทศพิธราชธรรม สัปปุริสธรรมต่างๆ ที่ที่ต้องใช้สอบหมายถึงที่อยู่ในเล่มเนื้อหาที่นักเรียนเรียนนะครับ ก็ลงรายละเอียดย่อยได้ แต่ถ้าไม่แตกเป็นลูกย่อย ต้องการใส่สาระรวมทั้งหมดเพื่อเตรียมสอบเลยเนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถไป Copy ในข้อมูลต่างๆมาได้ ไม่ต้องคีย์ใหม่เนี่ย จะใส่ที่โน้ตนะครับ ประกอบไปด้วยสาระต่างๆ โน้ตเขาจะมาซ่อนอยู่ในนี้ แล้วเราก็ใช้กวาดสายตาดูไว้ทบทวนก่อนสอบนะครับได้ นี่คือตัวอย่างการประยุกต์ใช้สำหรับนักเรียนมัธยมปลาย ซึ่งมัธยมต้นหรือประถมก็ใช้ได้ครับ แต่ผู้ปกครองจะต้องสร้างความเข้าใจใหม่ว่า mind map ผู้ปกครองและคุณครูนะครับ mind map ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ได้มีแค่แตกแขนง แบบนี้ ไม่ได้มีแค่ใส่ข้อมูลเข้าไป แล้วอย่างไรต่อแล้วยังไงต่อคำถามแบบนี้อยากให้เลิกถามนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ นักเรียนที่เตรียมตัวสอบเนี่ยถ้าเขาเห็นภาพใหญ่แยกย่อย เห็นการเชื่อมโยง ที่สำคัญในวันที่เขาสอบครับผมผมให้ดูภาพ ชุดนี้นะครับ ในวันที่เขาสอบเนี่ยเขาจะ สมองมนุษย์ ที่มีซีกซ้ายขวาที่เขาแบ่งกันไว้เนี่ยนะครับ แต่เป็นเพียงแค่การแบ่งคร่าวๆนะครับ สมองมนุษย์จะจำสิ่งที่เป็นสีสันจำความสวยงามจำศิลปะ เวลาพูดถึงประวัติศาสตร์ก็จะเป็นสีฟ้า ในวันที่สอบยิ่งใส่ภาพเข้าไปเยอะๆนะครับอย่างเช่นประวัติศาสตร์เราก็หาภาพมาใส่ครับ เอาเอาภูมิศาสตร์ก่อน เพราะว่าอยู่ในนี้มันมีสิ่งแวดล้อมอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับเอาเรื่องภูมิศาสตร์ก่อน ลักษณะภูมิประเทศ ครับนี่ครับลักษณะภัยพิบัติน้ำท่วมต่างๆใส่ภาพเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับ มันยิ่งเห็น มันจะจำได้ว่า สีม่วงมีมันคือมันคือ คือให้เทคนิคการจำซึ่งวิธีนี้เอามาจาก สมัยที่เราทำแผนที่ความคิดหรือว่า mind map ที่ทำด้วยมือ แล้วใช้ปากกาสีครับ แต่สำหรับในแอปพลิเคชันตัวนี้แต่งสีได้ วันนี้ก็แทรกให้ดูการแต่งสีนิดหนึ่งครับถ้าไม่ชอบสีชุดนี้ ก็คลิกพื้นที่ว่างๆนะครับแล้วก็มาเลือกธีมสีเพื่อการจำครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง บางวิชาสอบใช้การจำไม่ได้ใช้ความเข้าใจมากนักนะครับเปอร์เซ็นต์ความเข้าใจไม่มากแต่จำครับ เช่นประเทศในอาเซียนสมมติแบบอันนี้ต้องจำครับ <laughs> ไม่ต้องไปทางความเข้าใจใดๆนะครับ แบบนี้ต้องจำว่ามีประเทศอะไรแต่ละประเทศต้องจำอะไรเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างนะครับซึ่ง ชุดพวกนี้สามารถที่จะปรับสีปรับอะไรต่างๆช่วยเราได้ จำเมืองหลวงจำภาษาประชากรสกุลเมืองศาสนาอย่างของสิงคโปร์แล้วการทำพวกนี้ก็ไม่เสียเวลาครับ ท่านลากคล่อมแบบนี้นะครับ ลากคล่อมแบบนี้ Copy Control C นำมาวางฟิลิปปินส์ต่อได้เลยครับ นำมาวางต่อที่มาเลเซีย คุณครูที่โรงเรียนทุกท่านครับท่านคณาจารย์ครับ ใช้แผนที่ความคิดครับแล้วชีวิตการเรียนการสอนท่านจะง่ายขึ้น อันนี้ด้วยหัวใจจากใจนะครับอยากเห็นครูมีเวลาสนุกกับชีวิตครับ ครูมีเวลาได้ทำคลิปทำ TikTok ทำให้เนี่ยให้ ทำโซเชียลเพื่อให้ข้อคิดเรื่องชีวิตกับนักเรียนนะครับเพราะว่าเรามีเวลาสอนเรื่องชีวิตน้อยมาก เราต้องเตรียมสอบ ทีนี้ครูจะแทรกปรัชญาชีวิตให้นักเรียนได้ก็ผ่านโซเชียลที่นักเรียนเล่นครับ เราย่อหดย่อแบบนี้ได้นะครับ กดตรงมุมนี้ครับ เลขสิบแปลว่าจะมีขาย่อยอยู่สิบครับ เลขหกมีขาย่อยลงไปอีก subtopic ย่อยอีกหกอะไรแบบนี้นะครับ ก็เพียงแค่กดมันจะย่อเลขลงมา แอปพลิเคชันในลักษณะนี้ทำงานในแท็บเล็ตได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปอยู่ในแท็บเล็ตมันก็แตกแขนงประมาณนี้ แล้วก็เปิดมอนิเตอร์เปิดดูได้ครับ จะลงลึกในแต่ละวิชาในสาระย่อยก็กดแท็บครับ โดยสรุปนะครับ ใช้ในการมองภาพรวมว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างม สี่ ห้า หก ในฐานะครูต้องสอนอะไรบ้าง แล้วครูคนไหนสอนวิชาประวัติศาสตร์ ชื่อครูอะไร ซึ่งคำว่าชื่อครูอะไรตรงนี้ ก็สามารถไปใส่ชื่อครูได้นะครับ ซึ่งอาจจะใส่ชื่อครูเป็น call out นะครับ สมมติผมสอนประวัติศาสตร์ก็ครูพอลชาสันนะครับ อาจจะใส่ตรงนี้หรือใส่ใส่ภาพครูเลยก็ได้ครับ ใส่รูปครูเลยก็ได้ก็คือ insert สมมติว่าครูจะต้องสอน วิชานี้ก็เอาภาพครูนะครับ ภาพคุณครูวิชาประวัติศาสตร์มาใส่ครับ ครูประวัติศาสตร์ก็ถือกล้องออกไปตามสถานที่ต่างๆ นักเรียนก็มันมีความสุขร่วมกันจริงๆครับในโรงเรียนมันมันเหมือนเอื้อกันติวกัน ไม่ใช่แค่ติวเธอต้องอ่านหนังสืออย่างนี้แต่มันแปลว่าช่วยเอื้อ เครื่องมือทั้งหมดนี้ไม่ช่วยให้สอบผ่านนะครับ แต่เป็นเครื่องมือช่วยให้มีพลังในการสอบผ่านครับเพราะนักศึกษาในห้องเนี่ยนะครับ นักเรียนหลังห้องก็ต้องได้รับการดูแลครับคำว่าดูแลคือดูแลเท่าเทียมนี่แหละคือคำว่าคำว่าเสมอภาคคือเราไม่ใช่ว่าใครมีเงินไปเรียนพิเศษได้มีโอกาสไปเจอเทคนิค เอาเทคนิคแบบนี้ให้ทุกคนในโรงเรียนได้รับแปลว่าสร้างความเสมอภาคให้นักเรียนแหละครับครับ เครื่องมือเหล่านี้ก็ไม่ได้แพงมากครับ สามารถที่จะหามาใช้ในโรงเรียนไทยได้นะครับ กระทรวงศึกษาธิการ ถ้าไม่ซื้อแอปพลิเคชันก็ลงทุนเลยครับ จ้างทีมซอฟต์แวร์ดีไซน์แอปพลิเคชัน อันต่อมามองภาพรวมเสร็จเรียบร้อยก็ได้พูดคุยกับท่านไปแล้วนะครับ เรื่องของการควบคุมด้วยไทม์ไลน์ว่าเดือนไหนจะสอบอะไรเป็นไทม์ไลน์แบบนี้ เมื่อสักครู่ผมไม่ใช้ไทม์ไลน์ยาวๆ เพราะมันมันจะเต็มห้องเรียน แต่ถ้าเป็นห้องเรียนยาวๆ อยากจะติดทั้งห้องก็ให้เป็นไทม์ไลน์เส้นเดียวไปเลย หรือเป็นไทม์ไลน์แบบวิ่งลงแบบนี้ก็ได้ครับ จะได้รู้ว่าเดินผ่านอะไรเพื่อไปสู่เป้าหมายสุดท้ายครับ หรือถ้าท่านไม่ชอบอยากได้ที่อลังการหน่อยทำแบบนี้ก็ได้ครับ คำว่าอลังการหน่อยคือมันก็ดูเป็นภาพภาพ เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น examination wheel นะครับ เป็นวงล้อแห่งการสอบครับ entrance wheel ก็ได้ครับ ครับ หรือสอบ A-net O-net ก็สามารถที่จะทำเป็นวิวแบบนี้ นักเรียนก็หมุนจานแผ่นนี้ วันไหนหมุนไปเจอ marker ก็อ่านวิชานั้นสมมติว่าจะอ่านแบบสุ่มนะครับ อยู่มุมนี้ครับ อยู่มุมตรงนี้ หรืออาจจะทำเป็น bubble bubble คือทั้งหมดนี้กำลังพูดคำว่าสีสันให้สมองสนุก เพราะเด็กแต่ละคนนักเรียนแต่ละคนจะชอบภาพแตกต่างกัน แม้บางคนจะไม่ชอบภาพแต่อย่างน้อยเครื่องมือเหล่านี้ก็ทำให้เขาเห็นภาพรวม ครับ ในการที่จะ อ่านสอบเตรียมสอบนะครับ ก็ผมเอากลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ print out นะครับ พี ดี เอฟ ไฟล์หรือกราฟิกอะไรครับ เพื่อให้นักเรียนเอาไปใช้ต่อ นะครับ เครื่องมือนี้จึงช่วยเห็นภาพรวม ช่วยการวางแผนนะครับ ช่วยการจำจำจากสี เช่นครูครูพีครูพอลชาสั้นสอนอันนี้จำหน้าครูจำหน้าครูที่สอน พ่วงกับ สาระที่ครูเอ่ยขึ้นมา เช่นครูพูดคำว่าอินเดีย อินเดียมีทัชมาฮาลมีที่มามีความเชื่อมี ต่างๆ พ่วงหน้าครูกับสาระและสี สามสี่ อย่างที่พ่วงแบบนี้นี่คือเทคนิคการจำอย่างหนึ่งของ ของสมองมนุษย์นะครับ นอกจากนั้นยังมีเทคนิคการจำที่เรียกว่าเป็น คำย่อครับ mnemonic ซึ่งผมจะกล่าวถึงในโอกาสต่อไปนะครับ อย่างเช่นถ้าจะจำ keyword สำคัญสำคัญเขาใช้เทคนิคคำว่าอะไรนะครับ อย่างเช่น ใช้คำว่า สมมุติว่าใช้คำว่า port ใช้คำว่า port port P มาจาก O มาจาก R มาจาก T มาจากสมมติแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันต่อไป เมื่อครบตามนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปให้นักเรียนฟังให้คุณครูและผู้เกี่ยวข้องผู้ปกครองฟังนะครับ ก็คือ หนังสือหนาๆหลายๆเล่มมันจะเหลือไม่กี่หน้า ที่เป็นคีย์สำคัญ ส่วนจะอ่านในรายละเอียดก็เปิดหนังสือหนาๆที่ว่านั้นอ่านที่บ้านต่อ แต่แผ่นนี้ถ้าเขาได้ถือไว้อยู่ในมือถือ การใช้มือถือจะมีความคุ้มค่ามากขึ้นในการทบทวน เขาสามารถที่จะคลิกลงรายละเอียดอ่านสาระย่อยได้ นะครับ อย่างเช่นเมื่อสักครู่เราคุยเรื่องศาสนาพุทธ ถ้าเขาจะอ่านทบทวนเขาก็หลักธรรม คลิกมีหลักธรรมอะไรบ้าง หรือเปิดอ่านเลยก็ได้ครับ ก็จะมีหลักธรรมด้านในนี้ นี่แหละคือคุณค่าของแอปพลิเคชันตัวนี้ครับก็หวังว่าหนังสือหลายๆเล่มจะเหลือไม่กี่หน้าช่วยประหยัดเวลา และทั้งหมดนี้จะเหมาะกับนักเรียนที่ไม่อยากจะไปติวพิเศษอยากติวตัวเองนี่คือเครื่องมือในการสร้างกระบวนการติวตัวเองที่ดีมากอีกเครื่องมือหนึ่งสำหรับท่านที่สงสัยว่าวันนี้เราไม่ได้คุยเรื่องติวสอบนักเรียนอย่างเดียวนะครับ เส้นที่มันไม่ค่อยตรงทำยังไงอยู่มุมนี้นะครับอยู่ที่ Effect ครับถ้าเรากด Effect ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นเส้นเหมือนไม่ตรงแล้วก็สีเราเลือกได้ว่าจะเป็น rainbow หรือสีสลับครับหรือสีเดียวเขาก็จะมีให้เลือกตรงนี้ background ก็เปลี่ยนได้ตามที่ชอบนะครับที่นักเรียนชอบหรือ background สีก็ได้นะครับการ layout ก็กำหนด layout ของภาพได้หรือธีมธีมของสีก็กำหนดได้ว่าจะเป็นแบบไหนครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เดี๋ยวเราลองมาดูวิชาอื่นๆต่อไปแล้วก็จะลงรายละเอียดให้แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่ลูกอยู่ป หก จะสอบม หนึ่งนะครับผมจากนี้ไปจะพาทำคลิปที่เป็นแผนที่เหล่านี้แล้วก็ทำเสร็จก็อาจจะมีการแบ่งปันกันด้วยนะครับเดี๋ยวส่งให้ผู้ปกครองที่สนใจเพื่อนำไปพิมพ์เอาให้ลูกได้เป็นแผนที่ทั้งหมดนี้ก็หวังว่าจะกระตุ้นสังคมแห่งการเรียนรู้แห่งการแบ่งปันที่สำคัญคือถ้าถูกประยุกต์ไปใช้ในระดับโรงเรียนนะครับผ่านคุณครูที่เคารพรักทุกท่านนะครับจะทำให้ครูมีเวลามากขึ้นนะครับในการเตรียมสอนครูมีเวลามากขึ้นในการได้เพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนของทักษะชีวิต soft skill หรือสอนความคิดให้กับนักเรียนเพราะว่าเขาจะต้องดูแลประเทศชาติแทนเราต่อไปถ้าเขาได้แต่สาระที่จะสอบแบบนี้ก็คงจะดูแลประเทศชาติลำบากนะครับแล้วพบกันเรื่อยๆสำหรับการประยุกต์ใช้ EdrawMind เพื่อชีวิตและการทำงานการเรียนรู้สวัสดีทุกท่านครับ